ลุงแหลมมาดูนาของพี่เอ็กซ์ครับเป็นนาไว้ตอรุ่นนี้และก็เป็นนาตักหน้าดินด้วยอยู่ที่คลองขวางไซน้อยนนทบุรีมาออกรวงแล้วโอ้โหสวยจัดครับพี่เอ็กซ์ให้มาดูเป็นไงพอใจไหม
พอใจครับ
รุ่นนี้นะ
โอเคเลยครับ
ออกดี
ครับ ออกดีเสมอหมดเลยครับ
นาไว้ตอปกติมันจะออกไม่ค่อยเสมอกัน
ใช่ใช่จะออกไม่เสมอ
พันธุ์อะไรครับพี่
กข41ครับ
กข41ข้างบนซ้ายมือขวามือเนื่องจากเราเป็นนาตักหน้าดินลุ่มกว่าเขา
ใช่ครับ
สองฝั่งนี่สูงกว่าเขาเขาก็ไว้ต่อเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ดูอาการแล้วเนี่ยของเราน่าจะไปดีกว่า
ก็น่าจะนะครับเพราะมันออกเสมอหมดเลยครับ
ครับ สูตรที่ให้ใช้รุ่นนี้เลยนะครับตอนที่ย่ำตอ เราก็ใช้ตัวเอนไซม์
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นนะครับแล้วก็มีไอรินฮิเมตด้วย ตัวไหนที่พี่เอ็กซ์มั่นใจมาก รุ่นนี้ที่ว่ามันออกรวงเสมอเนี่ย
รุ่นนี้นะครับ ก็ตัวนี้แหละครับ เพราะว่ามัน น้ำมันไม่เน่า
น้ำไม่เน่า
ใช่ครับ น้ำมันไม่เน่าครับ
เริ่มต้นฉีดตอนที่ข้าวเล็กอยู่
แล้ว ข้าวประมาณสัก20 วันได้ประมาณ
20 วัน
น่าจะอยู่ประมาณนี้
ตอนก่อนอื่นที่ข้าวแทงหน่อเนี่ยเราใช้ตัวไหนก่อน
ใช้ตัว
ไอรินซอย
ใช่ไอริน
แล้วก็อะมิโนไอริน B1 ใช้ไหม
ใช่ครับสองตัวครับบวกครับ
บวก 2 ตัวบวกคู่กันเพื่อให้มันแทงรากแทงต้น
ใช่ ใช่ครับ
แต่กอ
ใช่
หลังจากนั้นมาพอขึ้นน้ำมาปุ๊บเราใส่เอนไซม์
ใช่ครับ
ไอรินฮิเมตเพื่อให้
อ่า
น้ำไม่เน่า
ใช่ให้น้ำไม่เน่า
เพื่อไม่ให้ข้าวเมาซัง
ใช่ครับใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับแล้วผลเป็นยังไงใบเบยมันสวยไหมพี่แต่กอดีไหม
ก็ใบเขียวเขียวว่าใบสะอาดสวยน้ำไม่เน่าเหม็นใส
ครับ
ใช่
แล้วก็ฉีดเอนไซม์กี่ครั้ง
ฉีดไปสองครั้งครับ
2 ครั้ง
อ่า
นาเรา15 ไร่ใช่ไหม
ครับ
ใช้ครั้งละ
2 ลิตร
ครั้งละ2 ลิตร
ครั้งละสอง
ครับโดยประมาณนะครับ
ประมาณ
ขณะนี้ข้าวได้กี่วันแล้วครับพี่
ข้าวจะ60 วันแล้วครับ
60 วัน พี่น้องไปลองดูข้าวหน่อยสิครับ ว่าข้าวตอนนี้แทงรวง ปกติข้าวนาตอจะแทงรวงไม่ค่อยเสมอกันถูกไหมครับแต่ว่ามันก็มีแทงรวงมาก่อนมั่งแต่ตอนนี้มันออกทันกันหมดแล้ว นี่ฉีดไปครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้ว
เรามีฉีดตัว3เกลอระเบิดรวงแล้วก็3เกลอรวงแก่งไปด้วย
อ่า ใช่ครับ
กะว่าเต็มสูตร ข้าวนาตอเนี่ย มันใช้เวลาสั้น
ใช่ใช่
ตอนนี้60 วันแล้วใช่ไหมครับ
60 วันประมาณเกือบ60
ดูใบธงครับดูรวงครับใบธงเขียวสวยสะอาดตอนนี้หนอนกอแรงมากรุ่นนี้เวลานี้หลายๆแปลงเนี่ยเอาไม่อยู่กันเยอะนะปวดใจเหมือนกันกับหนอนกอเนี่ยแต่ตอนนี้ดูทรงแล้วออกรวงสวยเจ้าของนาเป็นไงบ้างพอใจไหมเจ้าของนาเนี่ย
ก็ ดีครับก็เข้าต่อ โอ้เข้าตอได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
เอาครับ
ดีครับ
เอาบอกพี่น้องเราหน่อยว่าตัวใหม่ที่มาใหม่ที่มาใช้ฟอกดินล้างพิษนาตักหน้าดินจะเป็นนาตอหรือนาหวานใหม่ก็แล้วแต่ใครมีปัญหาหวานข้าวไม่ขึ้นหรือขึ้นบางหรือขึ้นไม่เสมอหรือนาตอหรือไม่ตอก็แล้วแต่เนี่ยหรือนาตักหน้าดินหรือไม่ตักหน้าดินก็แล้วแต่เนี่ยใช้สูตรฟอกดินล้างพิษพอใจไหมกับตัวนี้
พอใจครับ
เอาบอกพี่น้องเราหน่อยครับพี่
ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองใช้ดูครับดูได้ครับมันดีจริงครับลองใช้ดูแล้วจะรู้เลยครับ
เห็นผลชัดเจน
อ่าใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือข้าวงองแงไหม
ไม่งงแง
แต่ถ้าเราใครที่เคยมีปัญหาดินมีพิษอยู่หว่านขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งกินปุ๋ยมั่งไม่กินปุ๋ยมั่งถ้ามาใช้ทีหลังเนี่ยมันงอแงนะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมดินไปก่อน
ใช่ครับ
อย่างนั้นนะ
อ่า
รุ่นหน้าจะเอาตอหรือหวาน
หวานหวาน
หวานก็แนะนำพี่เอ็กซ์เหมือนเดิมนะครับฟอกดินล้างพิษตอนย่ำเทือกจะใช้หยดหรือจะใช้ฉีดพ่นก็ได้ตอนย่ำเทือกนะครับด้วยคู่นี้20 ไร่ 10 ไร่ยิ่งดี20 ไร่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้านาใครมีพิษเยอะก็10 ไร่นะครับพี่แล้วเราจะทำนาได้ง่ายขึ้นเหมือนกับนาพี่เอ็กซ์ที่โอ้โห อิจฉาพี่เอ็กซ์บอกว่าถ้าไม่มาแล้วจะเสียใจถ้ามาไม่เห็นกับตาแล้วจะเสียใจ แต่มาเห็นดีจริงๆ ดีจริงๆพี่ นะยกมือให้เลยเก่งนะครับไม่ใช่ ผลิตภัณฑ์เราเก่งนะพี่แต่คนทำนาต้องเข้าใจนาตัวเองและต้องเข้าใจการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยใช้ถูกต้องถูกวิธีถูกที่ถูกเวลาเหมือนพี่เอ็กซ์ครับแล้วเราจะได้ข้าวดีเหมือนตัวอย่างที่เห็นนี่นะครับ